สวัสดีสวัสดีครับผมเฮลโลเอวอวันแอมเฮียดดอนเดทจัมปสักโรเวนส์ i อดไนทามสวัสดีพี่น้องที่นี้ข้าพเจ้าก็อย no? ู่ดอนเดทเนาะก็ขึ้นก no? ับมงคองเนาะเป็นจชมสัก ก็เป็นมืดจมิดเนาะก็เป็นกลางคืนอ่ขาขับเจ้าก็ออกออกมาย่างเลาะหลินหน่อยนึงเนาะและ้วขับเจ้าก็หาก็พ้อมะมันสวยนี้แล้วก็ขี่เงาแต่นากระสังเนาะแล้วก็ข่าวมันนี่ก็เดินทางมาจากอ่านครปักเซ่เห็เออค่ารถมีอยูอ่อ่แสนกับซาพันกีบเนาะและ้วก็อ่าเป็นค่าเึ้นพร้อมเนาะซาพันกีบก็ถือว่าเป็นแสนกีบ เนาะแล้วก็ค่าค่านะเหตุนักข่าวเจ้าเนาะข่าวเจ้าก็จ้างแต่แสนเดียวเนาะมันก็มีราคาอยู่สามแสนห้าสี่แสนห้าแสนเนาะจะถือติซุดก็เป็นแสนหนึ่งข่าวเจ้าเก่าสืที่สุดเนาะก็ประมาณนี้เนาะเพราะว่าข่าวเจ้าต้องการประหยัดเงินเนาะเพื่อการเดินทางเนาะเอ็มเซ็งอิสซอร์ดิคัชมี about transportation from ปากซี about 120,000 kip including the riding the boat from the Nakasang to uh, Dundee yeah and my whole my guest house or uh, my bungalow is 100,000 kip per night it's cheaper one uh, cheaper one, actually uh, 300 and up yeah somewhere 350 400 uh, uh, uh 500 kip yeah ก็งเงียบๆหนึ่งเนาะก็งเงียบหนึ่งเพราะาอากาศนี้มันฮ้อนหลเนาะบ่มีลมเลยเนาะ The bicycle for rent 20,000 kip per day าาราคาซาลทีมสา0พัน 3, กิบตัวมือพี่นงเนาะเชฟลายกแมเอนเป็นห้าอาหารอาหาร,าหารแล้วก็เงือนพักแล้วก็บบริษัทน้ำเที่ยวเนาะคือว่าทา่านจะขี่กลุ่มยางเบาะ Jika uh, yeah. สิคิดกุมยางหรือว่าอยากอ่านั่งเรือบ่อัตนะเอ่อหรือว่าอยากไป restaurant <laughs> Guesthouse company for the tours yeah. like kayaking uh, tubing riding the boat yeah. and go to the another, the another island yeah. something like that mm. I smell something make me hungry now ั n น g h t t ค d a y but t o แต่ r l ง Too early. ว่าอยากเงียบเด้ไหเนาะเงียบแต่ว่าจเบิรแล้วก็จะร้อเนะ เจ้าหอมเนี่ยเจ้ากับบุหู่เชวาข่าขาบเจ้าจะยืนีจะคืนเนาะกาจจะง่วากันไหมใครเนาะอันนี้เป็นขึ้นทวิสเนาะเป็นขึ้นทวิส This is uh, my first night here. Uh, I will plan. I will plan next. What we got to do? Yeah. What we got to do? So. ไม่ o ดทั้งเด็ดไว้ยี่นก็เด็ดนี่จะสั้นคลิปแต่ don't forget to like uh, comment and subscribe for me, ีพิเศนี่จะเป็นคลิปสั้นพี่น้องเนาะ่จะเริ่มกดไลค์ให้ผ่เห็นกดติดตามกดกระดิ่งให้ทำมน The c น n y อราคาเจ้าในการนอนอยู่ข้างในนี้เนาะ ก็คือนหนึ่งแสนกิบะราาใกล้ๆก,กันก็คือนหนึ่งสามแสนหาสีแสนห้าแล้วก็ห้าแสนห้าเนาะอย่ารีบอินเนี่ย t i s street by t h pay for ร์ e h 0 0 d r e d t h o u a อย่า o o k เฮีย it's nice เจ้าก็มีหันค่าในนออีกอยู่ตัวหน้าเนาะขึ้นขึ้นเึ้นมากนี่ก็เห็นรถตัวนี้ก็เป็นอ่ะเพียวดดนเด็ดเพียว เนาะอันนี้ก็าทางให้รดอนเดบกันเลยเนาะกต่ที่มืดเด้